อ่ารอบค่ำครับกับน้ำปูเป้ครับเฮนเฮนยายครับเฮนยายครับ
ลอกตัวสามหมื่นมีไม่ยอมใช้ครับ
อ่า อ่าโรคเทคโนโลยีสูงไปครับกลับมาแบบเฮนยายเหมือนเดิมครับเฮนยาย เฮนยายครับ
หน้าตาคนนี้ไอโด
เออใช่
เออ
อ่าส่วน
เฟรมก็เฟรมเยอะ
อ่าส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใหญ่มากนะเพราะสายมันลื่น อุ้ยโอ้ยไอครับตัวนี้ไอ ไอให้ให้ให้นายหัวภาคเหนือเขาจะกระตุ้นครับกระตุ้น อ่าครับ ขณะตัวนี้ครับน้าภาคเหนือหมุนมาเหยื่อเคสชนไกลแล้วเมื่อกี้ผมเห็นเลย
ไม่ตัด
ไม่ทันอ๋อตอนนี้ครับ โอ้เห็นยายครับตอนนี้ อ่าตอนนี้เพิ่งมาจอดเพิ่งมาย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะครับ อ่ากลาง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 คืนเราเข้ามาเขตน้ำตื้นนิดนึง อ่าตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้ถึงถึงลูกเหล็กนะครับถึงลูกเหล็กแล้ว อ่าครับ อ่า ทอดสมอทอดสมอมาถึงห้านาทีนะครับมาแล้วนะครับ สาบคาวมาแล้วครับสาบคาวมาแล้วสายลาบูดยาวมากครับ
มันจริงมึกไปเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวเลี่ยมครับมาอุ้ยหน้าเลี่ยมครับอืออ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าทริปออกตกปลานะครับทีนี้ตกปลาด้วยทำข้อมูลด้วยเราเตรียมของกันตั้งแต่เริ่มออกจากภูเก็ตเนาะอันนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำเนาะ นี่ครับเตรียมของกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีไม้เด็ดอุปกรณ์ต่างๆตามที่ตัวเองต้องการตามที่ต้องหวังไว้นะครับนี่ก็เป็นพวกลูกถ่วง นะครับลูกถ่วงทั้งหมด นี่ชุดลูกถ่วง อ่านี่แบตเตอรี่ที่ใช้กับโรคไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็พวกเหยื่อต่างๆนะครับเหยื่อ ห้าร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมหกร้อยกรัมเจ็ดร้อยกรัมนะครับอ่าแล้วก็ชุดอ่าอุปกรณ์ภายในหรือพวกคันไฟฟ้าต่างๆนะครับ ชุดนี้ทั้งหมดเลย นะครับนี่ก็ขวานเหยื่อสดอันนี้ชุดกันเบ็ดนะครับที่เราเตรียมไป อ่านี่ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันที่ท่าเรือกันต่อครับผม ครับเราอารมณ์กันอย่างต่อเนื่องครับของน้าปูเป้กันต่อนะครับผมเพิ่งมาแขวนก่อน นะครับ ว้าวว้าวว้าวเลยนะครับ นะครับ เจอหมายใหม่ครับหมายใหม่ครับผม อ่าชักกันทุกคนเลยนะครับชักกันทุกคน ตามหาวิถีโค้งกันนะครับกับเรือไตลือครับผม อ่านี่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้ของน้าปูเป้ครับนี่ตรงนี้เลย อ่า มาแล้วนะครับของน้าปูเป้นี่กำลังเขย่าเขย่าคันนะครับเขย่าคัน สิ่งที่ตามหาครับเจอกันทุกคนเลยนะครับตอนนี้
เรือหกสิบเมตรครับผม
พิกัดน้ำประมาณสองร้อยสองร้อยกว่านะครับ ไปถึงเลยครับเอาแล้วก็กำลังมุนกำลังวุ้นเลยนะครับ มาแล้วภูมาแล้วครับมาลูกเสือครับลูกเสือ เออ อ่าเดี๋ยวผมผมหยดเหยื่อต่อครับ น้ำเช้า
นี่นี่มึงดูคันกูมึงดูคันกู
น้ำเช้า ดูกันกูครับดูกันกูครับติดติดแขม
งัดเต็มที่เลยงัดเต็มที่เลย
งัด งัดเต็มที่
ไม่ได้
ไม่เป็นไม่เป็นไรคันมาจากที่ราบสูง นี่ครับ น้ำเช้าครับกับไตลือครับกำลังชุลมุนเลย อ่าตอนหน้าเล่นเล่นสายครับเล่นสายครับเข็มซ้ายเข็มขวา นี่ครับ นี่ของน้าไหมอุ้ยของน้ารองครับของน้ารองไม่ต้องปากครับงัดครับอาศัยเอวแข็งครับ น้ารองอ๋อบาลัดเอาไหมเอาไหมครับเอาไหมยังเหลือว่าอีกสองสามตา อ่าตอนนี้คอยคอยบาลัดมีการตอสนะครับมีการสังเกตจากปลายคันครับมีการตอสอย่างรุนแรงครับตอดดีอ๋อตอสโอ้ตอสครับตอสอ๋อหม่ำนี่คือลักษณะของปลายคันที่หม่ำนะครับหม่ำอ่านี่นะรองครับวันนี้แกไม่ได้มาตกปลาไม่ได้มาไม่ได้มาตัดหญ้านะครับโอเคไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมไปต่อฉลามฉลามบุกครับฉลามบุกฉลามน้ำ น้ำประมาณร้อยประมาณร้อยสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบเนาะ นี่ครับสาย สายยาวเลย อ่าเดี๋ยวไปต่อนะครับ